สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันสุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้คงแกว่งแคบๆคล้ายๆเมื่อวานนี้นะฮะเมื่อวานนี้ตลาดก็บวกไป ศูนย์จุดสี่ นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณการซื้อขาย สามหมื่นสามพัน ล้านบาทนะฮะ ส่วน ในช่วง ในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมีประเด็นเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะฮะการเลือกตั้งของอังกฤษนะฮะซึ่งพรรคคอนเซอร์เวทีฟของเทเรซาเมย์ก็อาจจะไม่ได้ครองเสียงข้างมากในสภานะครับอันนี้ก็ ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกดูเหมือนจะเป็นช่วง ปรับตัวลดลง นะครับส่วนเมื่อส่วนเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นอเมริกาลงเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่า ตัวเลขเกี่ยวกับดัชนีความดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐลดลงมากกว่าคาดนะฮะ แล้วก็ตลาดหุ้นเองก็ขึ้นมาเยอะด้วยขึ้นมาเจ็ดเดือนติดนะครับทำทำ all time high นะฮะก็เลยปรับตัวลดลงเมื่อคืนนี้สำหรับเช้านี้ตลาดเอเชียก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะตลาดหุ้นของประเทศจีนนะฮะจีนก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการเอา เอ็ม เอส ซี ไอ เอาเอาดัชนีของฮั่งเส็งก็เป็นคำนวณใน เอ็ม เอส ซี ไอ หรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้จะรู้ผลก็ประมาณกลางเดือนกลางเดือนมิถุนายนนะฮะ ซึ่งอันนี้ทาง Deutsche Bank ซึ่งเป็น partner ของเราก็มองว่าโอกาสที่จะเอา ดัชนีของ ฮ่องกงนะครับเข้าไปเข้าเข้าไปผูกกับ เอ็ม เอส ซี ไอ นี่ โอกาสจะมีประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังติดประเด็นอื่นๆนะครับก็เลยทำให้ไม่ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามตลาดก็มีการเขาเรียกว่าเบสนะฮะตลาดก็มีการคาดการณ์ว่าถ้ามันเข้าแล้วก็หุ้นต้องขึ้นแรงๆนะครับปรากฏว่าตลาดหุ้นของทางจีนของทางฮ่องกงก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็คงต้องมาดูตัวเลขอันอื่นตามไปด้วยนะครับเช่นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของจีนยังยังยังดีขึ้นหรือเปล่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงประกาศ พวกตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆนะฮะ ช่วงนี้แล้วก็ถึงต้นอาทิตย์หน้าก็ยังประกาศอีกนะครับสำหรับ เซ็ต Index บ้านเราเนี่ยผมมองเดือนมิถุนายน ลงน้อยนะฮะลงก็มอง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ มองว่าอาจจะผันผวนแค่ครึ่งเดือนแรกนะครับครึ่งเดือนหลังมองขึ้นนะฮะมองขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย แนวรับก็ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็มองเลยจากนั้นนะครับเลยจากนั้นหมายความว่าเลยไป ครึ่งหลังของปีนี้มองตลาดน่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ มองว่าความผันผวนของตลาดหุ้นทั่วโลกในเดือนมิถุนายนน่าจะเป็นโอกาสทยอยซื้อหุ้นนะฮะ ทยอยทยอยซื้อหุ้น แล้วก็ ส่วนหุ้นที่ระยะกลางเริ่มเป็นขาขึ้นนะฮะอันนี้ดูตามเทคนิคเป็นหลักนะครับกลุ่มพลังงานทางเลือกก็หลายตัวเลยนะครับไล่มาตั้งแต่ อี เอ บี ซี พี จี จี พี เอส ซี แล้วก็ Demco นะฮะ พวกการท่องเที่ยวนี่มาหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Centel เอราวัณมินอันนี้ระยะกลางเริ่มเป็นขาขึ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็สเต็ก ซี เค นะฮะ เปิ้ลนะฮะกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอันนี้รับ อี อี ซี ก็จะมีอมตะโรจนะนะครับอื่นๆก็จะมี ไอ บี แอล ไอ อาร์ พี ซี ดี แท็ก สามารถนะครับปูนกลางเบอร์รี่ยุคเกอร์แล้วก็กลุ่มความงามบิวตี้กับคามาดนะครับอันนี้ก็เป็นหุ้นที่ระยะกลางเริ่มมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นแล้วนะครับสำหรับ ตัวที่แนะนำให้หาหาจังหวะซื้อสะสมก็จะมี ดี แท็ก กับสามารถนะครับสองตัวสำหรับกลุ่มสื่อสารนะฮะกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็จะเป็น ซี เค กับสเต็กเหมือนเดิมแล้วก็แถมยูนิคเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับล่าสุดครม.ก็มีการอนุมัติรถไฟฟ้าสายสีชมพูสีเหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นบวกต่อสเต็กนะฮะสเต็กแล้วก็ บี ที เอส นะครับ ก็มองมองครึ่งหลังดีนะฮะครึ่งหลังตลาดหุ้นน่าจะดีขึ้นนะครับส่วนหุ้นที่กลุ่มที่น่าจะเป็นตัวดึงดึงตลาดในช่วงครึ่งปีหลังก็จะเป็นสื่อสารนะฮะอสังหาริมทรัพย์น่าจะเริ่มฟื้นตัวมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับสื่อสารอสังหากลุ่มธนาคารพาณิชย์เองก็มองว่าอยู่ในช่วงฟื้นตัวเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นช่วงนี้ก็คงต้องกระจายการลงทุนไปหลายๆกลุ่มหน่อยนะฮะ สำหรับวันนี้มองตลาดแกว่งแคบๆนะครับแนวรับก็ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ แนวต้านก็ หนึ่งห้าเจ็ดสอง นะครับบวกลบสี่จุดนะฮะบวกก็บวกก็ประมาณลบสี่ส่วนแนวต้านหลักๆจะอยู่ที่หนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับถ้าทะลุหนึ่งห้าเจ็ดห้าได้ก็เป็นสัญญาณซื้อถ้ายังทะลุไม่ได้ก็ยังเป็นลักษณะไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ ช่วงนี้แนะนำทยอยซื้อสะสมนะฮะแล้วก็หุ้นตัวไหนที่ ที่ underperform ก็ขายทิ้งหมายความว่าลงมาต่ำกว่าเส้นสิบวันสิบวันยี่สิบห้าวันขายไปก่อนนะครับหุ้นตัวไหนที่ทะลุขึ้นมาก็ซื้อตามได้นะครับสำหรับหุ้นใน Weekly Guru ของเรานะครับ บี ซี พี จี นะฮะขึ้นไปแล้วนะครับสเต็กยังขึ้นไปไม่ถึงเป้านะครับ เดมโก้ฮะเดมโก้ก็เรามองเป็นหุ้นที่ turn around ด้วยนะครับกำไรดีเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมานะครับวันนี้ยังแนวโน้มยังยังยังมองซื้อต่อนะครับเซนเทลนะฮะแล้วก็ ส่วน หุ้นเด่นรายวันของเราวันนี้ก็จะมี iLink นะครับ iLink แซงแซงโกะนะครับ อาร์ เจ เอช กลุ่มโรงพยาบาลขนาดเล็กครับ S สิงห์เรียลเอสเตทนะครับตัวสุดท้าย Earth ฮะ Earth อีกตัวหนึ่งนะครับ Earth ก็ใช้สองจุด สำหรับคนเล่น Earth นะฮะใช้สองจุด เดี๋ยวผมดูนิดนึง เมื่อวานนี้ Earth ปิดขึ้นไป สองจุดสาม นะครับถ้าเกิดเล่นเล่นสั้นๆเราใช้ สองจุดสองศูนย์ เป็น stop loss สำหรับ Earth นะฮะ ใช้ สองจุดสอง เอ่อ ใช้ สองจุดสองศูนย์ เป็น stop loss นะครับ ส่วนแนวรับอยู่ สองจุดสองจุดสองหก นะครับ แนวต้านอยู่ สองจุดสามหก ถ้าทะลุ สองจุดสามหก ได้ก็ไป สองจุดสี่หก นะครับ อันนี้ก็ดูเป็น step step ไปสำหรับตัว Earth นะฮะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ฮะ เซ็ต ห้าสิบ ยังมอง sideway นะครับ เซ็ต ห้าสิบ ช่วงนี้เล่น เซ็ต ห้าสิบ ถ้าเล่นเล่นระยะกลางต้อง open long ถ้าเล่นระยะสั้นก็ยังไม่ผ่าน เก้าเก้าห้า ก็ open short นะครับเอ่อปิดหมายความว่าเปิดขึ้นมาถ้าใกล้ๆ เก้าเก้าห้า ก็ open short ลงมาปิดเลย ถ้าเล่นระยะกลางก็หมายถึงรอรอรอตลาดหุ้นทั่วโลกปรับฐานแล้วหาจังหวะ open long นะครับ ยังมองว่า เซ็ต ห้าสิบ ในช่วงครึ่งปีหลังจะขึ้นไปที่พันกับสามสิบห้าจุดนะครับ ตอนนี้อยู่ เก้าเก้าหนึ่ง เพราะฉะนั้น upside ดูเหมือนเยอะฮะ upside ก็ต้องประมาณเอ่อเกือบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จุดนะครับ upside downside นิดเดียวครับนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเป็นถ้ามองไกลหาจังหวะ open long ฮะถ้าเล่นเล่นสั้นหาจังหวะ open short ที่ เก้าเก้าห้า นะครับสรุปแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ คงแกว่งอยู่ประมาณสัก สิบ จุด อยู่ระหว่าง เก้าเก้าห้า กับ เก้าแปดห้า นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ แนวรับวันนี้ก็ เก้าแปดเก้า แนวต้าน เก้าเก้าสี่ นะฮะ แล้วก็ส่วนทองคำ ราคาน้ำมันปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ น้ำมันก็คาดว่าคงจะเป็น sideway นะครับ คงจะไม่ลงแรงในช่วงนี้ แล้วก็ทองคำทองคำปรับตัว ลงไป แปด เหรียญครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด จะสังเกตเห็นว่าไอ้ตรง หนึ่งสองหกห้า เนี่ย ผมจะไอ้วันที่ทะลุขึ้นไป ผมก็บอกแล้วว่า ยังกลัวยังกลัวว่าเป็นทะลุหลอกนะฮะอันนี้นะครับ ไอ้ภาษาที่เรียกว่าทะลุหลอกก็คืออย่างนี้นะฮะสมมุติเราให้แนวต้านไว้ หนึ่งสองหกห้า ขึ้นไป หนึ่งสองหกเก้า นะครับ อันนี้แหละครับกลัวทะลุหลอก อันนี้ก็ถอยลงมาใหม่นะครับ ก็แรงยังยังเป็นแนวต้านที่ หนึ่งสองหกห้า แนวรับอยู่ หนึ่งสองสามศูนย์ นะครับ ตอนนี้ลบไป แปด เหรียญอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ภาพยังเป็นแนวโน้ม sideway ฮะยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับ ต้องรอจนกระทั่งทะลุ หนึ่งสองหกห้า ขึ้นไปแบบแบบยืนได้หลายๆวันซะก่อนอันนั้นถึงจะเป็นสัญญาณบวกนะครับ ช่วงนี้ก็ wait and see ฮะสำหรับทองคำนะครับผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงทยอยซื้อสะสมหุ้น แล้วก็ wait and see ทองคำสวัสดีครับ